ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวในคลิปTikTok ของเราเนาะใครที่โพสต์ไปแล้วนะครับไม่มียอดวิวไม่มีการตอบกลับเลยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะไปมาที่หน้าเว็บไซต์ KM Social นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายได้เลือกเลยเนาะเดี๋ยวนี้ผมจะมาใช้ในด้านของTikTok แล้วกันเนาะแล้วก็มุมตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยผมจะเลือกเป็นเพิ่มยอดวิวราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการเลือกมากมายเลยเนาะแล้วผมก็จะเลือกเป็นบริการที่2ก็แล้วกันนะครับราคาถูกมากเลยเนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราที่เราจะเพิ่มยอดวิวนะครับผมก็จะเป็นคลิปนี้ก็แล้วกันแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลยแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูว่าสามารถส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วผมก็จะใส่ไปสัก 1,000 ก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็ขึ้นเป็นสีกับประมาณนี้เลยเพื่อทำการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราลองไปดูยอดวิวของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็อยู่แค่309คนเองนะครับผมแล้วก็จะขออนุญาต reset ไว้ข้างหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ยังทำรายการไม่เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่นะครับเพราะว่าเว็บไซต์ทำรายการตามคิวเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวก็จะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวเนาะเดี๋ยวก็จะรออยู่หน้านี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่รอไปสักพักนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ผู้ขอไปนะครับก็ตอนนี้ยอดวิวของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เราเลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ